มากับแม่นอีหลีมาคือแม่นเอาวะ
โอ้ออกมาก็แม่นอีหลีว่าติครับ
ฝันคือบ่แม่นวะ
โอ้
แต่ว่านั่นเนาะเขามีคนพามาเอา
โอ้นะครับ
เอาฟืนมาจะต้มข้าวโพด
โอ้เอาฟืนไว้แต่ต้มข้าวโพด เอาปลูกมีสวนข้าวโพดพร้อม
ทีนี้
ไงละใกล้สิพอได้อั่น
ว่าเนี่ยวันเสาร์นี่แหละ
วันเสาร์นี่ว่าติมื้ออื่นนี่บ่สิได้ต้ม
นี่ มื้อวันเสาร์หรอบ่นี่
มื้ออื่นแหล้ววันเสาร์
มาหาฟืนมาไว้
โอ้มื้ออื่นนี่สิหักต้มแล้ว
วางซั่นล่ะยายว่า
โอ้ผมสิมาอุดหนุนอยู่ดอก
ไปเบิ่งดูไปเบิ่งสถานการณ์มันไปดูไป
ผมก็สิเข้าไปเบิ่งพุ่นล่ะ โอ้ออกมาอยู่นี่ล่ะว่าติอยู่นา
อยู่นี่ก็มีเด้
โอ้อยู่นี่ก็มีโพนค้อ
พ้นข้อ พ้นข้อน่ะมีใบนะ
โอ้โพนค้อไม่ใช่ใบนี่ว่าติครับ
ไปเบิ่งดู
โอ้ ใช้ฟืนใช้ไฟจั่งใดอยู่นี่
เอากับโซลาร์เซลล์นี่
โอ้ใช้โซลาร์เซลล์ โอ้นะครับ
โซลาร์เซลล์ไปคือเจ้าเฮ็ดนั่นล่ะ
โอ้ใช้โซลาร์เซลล์ก็
มันเป็นแล้วก็สาดแผงมันนี่
โอ้คันมีแดดจั่งซี้ก็ดีเนาะ จักแผ่นล่ะครับจักแผ่นล่ะโซลาร์เซลล์นี่
4 แผ่น
สี่แผ่นโอ้
1 2 3 4น้ำ3ไฟ1
น้ำสามไฟหนึ่งเหลือใช้อยู่แม่นบ่ครับ
น้ำบ่มีบ่เลยน่ะน้ำ
ป๊าดแพงบ่อั่นโซลาร์เซลล์อั่นชุดหนึ่งชุดหนึ่งนี่
มันแผ่นละ 2,200 บ่
บ่รวมเบิดนี่แหมรวมเบิดที่เอาใช้งานได้พร้อมนี่แหมจักบาท
โอ้แค่40,000พุ่นน่ะ
40,000 40,000นี่คือว่าเต็ม
ทั้งเจาะทั้งท่อทั้งหยังพร้อม
อ๋อคือว่าเต็มระบบว่าได้เบิดตัวอย่างว่าถอดฟืนไฟ น้ำเนิมนี่ได้เบิดตัวอย่างคือว่ารวมเบิดแล้ว โอ้นะครับก็ถือว่าบ่แพงเนาะเพราะ
แพงดอก
เราใช้ได้เบิดปีเบิดชาติเนาะ
คันเฮาบ่เฮ็ดเฮาก็บ่ได้ใช้
เออโอ้ทำสวนจั่งซี้ก็มีแต่ใช้อั่นโซลาร์เซลล์เบิดแม่นบ่ครับรดน้ำนี่
เฮาบ่มีน้ำเฮาต้องพริกข้าวโพดนี่มัน
โอ้ดีดีเนาะ
พุ่นน่ะใส่โอ่งพุ่นน่ะใส่แท่งพุ่นน่ะ
ครับ โอ้นะครับเดี๋ยวสิพา ท่านผู้ชม
พว กเซียนเขาเจ้ามาเบิ่ง
ครับไปเบิ่งจักหน่อย เดี๋ยวตามฝนพารวยไปเด้อเดี๋ยวฝนพารวยสิพาไปเบิ่ง
โอ้ผมพารวยโอ้
นะครับ
ย ผมพารวย พืชผลนะพืชผลพารวยวะนะ
ครับ นี่นะครับตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึง สถานที่ จอมปลวกภูมิบ้านเก่านะครับ เพิ่นก็ให้โชคนะครับเนาะ ฝนพารวยก็ได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชม เดินเข้าไปนะครับข้างในนะครับ เพื่อที่สิไปเบิ่งนะครับ ภูมิตรงนี้นะครับ เพิ่นได้โชคได้ลาภกันก็ถือว่าพอสมควรเด้อท่านผู้ชม ได้โชคได้ลาภกันนี่ก็ถือว่าพอสมควรนะครับ ผู้เพิ่นได้เป็นแสนก็มีนะครับ นี่ฝนพารวยพาท่านผู้ชมมา ตามแล้วนะครับเดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งนำกันนะครับ นะครับ สัญญาณภาพเป็นจังไหนเนาะท่านผู้ชมชัดเจนบ่นะครับ นี่นะครับ ป๊าดเพิ่นขึ้นสูงคักสูงแน่แล้วเด้อท่านผู้ชม นะครับเพิ่นขึ้นสูงคักสูงแน่แล้วนะครับ นะครับเพิ่นขึ้นสูงคักสูงแน่แล้ว จอมปลวกนะครับ บ้านเก่านะครับ ตรงนี้เป็นบ้านเก่าสมัยโบราณนะครับ เป็นบ้านเก่าโบราณนะครับ เขตอยู่นี่นะครับเนาะเขาเจ้าก็เลยได้ ย้ายออกจากพื้นที่ตรงนี้นะครับ ก็คือพื้นที่ตรงนี้เป็น บ้านเก่าเด้อท่านผู้ชมเป็นบ้านเก่านะครับ เป็นบ้านเก่าโบราณนะครับ สถานที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็พอ ยุคสมัยเปลี่ยนไปนะครับชาวบ้านเพิ่นก็ได้ ย้ายกันออกจากพื้นที่ตรงนี้นะครับ เพื่อที่สิไปปักหลัก ปักฐานสถานที่ใหม่นะครับเนาะมื้อนี้ฝนพารวยกับพา ท่านผู้ชมมา ดูมาชมนำกันนะครับ โอ้เพิ่นขึ้นสอดขึ้นมาแล้วนะครับ สอดแป้นขึ้นมาทั้งเทิงแล้วเด้อท่านผู้ชม สอดแป้นขึ้นมาทั้งเทิงแล้วนะครับ โอ้นี่ท่านผู้ชม สอดแป้นขึ้นมาทั้งเทิงแล้วเด้อท่านผู้ชม เบิ่งเอาดูเอานะครับ เพิ่นสอดแป้นขึ้นมาทั้งเทิงแล้ว นี่นะครับ โอ้งามงามงามท่านผู้ชม นะครับภูมิจอมปลวกบ้านเก่าตรงนี้นะครับ ก็ยังมีร่องรอย นะครับให้เห็นนะครับที่มี คนเข้ามาขอนะครับนอกจากยังมีห้อยแป้งนะครับ ห้อยแป้งห้อย อหย่างที่เพิ่นได้ เอามาทาไว้นะครับ เดี๋ยวฝนพารวยก็สิพาท่านผู้ชม ทำพิธีนะครับ แล้วก็สิได้ขอโชคขอลาภนำ พระภูมิเจ้าที่นะครับสิครับขอน้ำปูน้ำยาเพิ่นนำกันนะครับ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุ ลูกหลานมาเมื่อในกะสิมาขอโชคขอลาภกับพระภูมิเจ้าที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเทวาเทวดาทั้งหลายที่ สถิตณสถานที่เวียงวังตรงนี้กะขอดลบันดาลให้ลูกหลานได้โชคได้ลาภ กลับไปฝากไปต้อนให้ FC ทางบ้านเพิ่นเด้อกลับไปฝากไปต้อนให้ท่านผู้ชมทางบ้านเพิ่นให้เพิ่นได้โชคได้ลาภให้เพิ่นได้ปลดหนี้ปลดสินให้เพิ่นได้เบิดเคราะห์เบิดโศกเบิดโรคเบิดภัยเด้อให้ได้ตามความมุ่งมา่ปรารถนาของเพิ่นเด้อปู่เด้อย่าเด้อซอยลูกซอยหลานให้ได้ดัง ความมุ่งมา่ปรารถนาให้ สามโตแตกสองโตแตกเด้อปู่เด้อให้สามโตแตกสองโตแตก ให้เห็นคักๆให้เห็นคักๆให้เข้าคักๆเด้องวดนี้ปู่เด้อไปเหยียบไว้ คักๆไปเหยียบไว้คักๆให้ลูกให้หลานได้โชคได้ลาภเด้อปู่เด้อสาธุ นะครับเนาะ เราก็ได้จุด ธูปบอกกล่าว เพิ่นแล้วนะครับฝนพารวย ก็สิได้ จุดธูปนะครับ จุดธูปตัวเลขเด้อท่านผู้ชม จุดธูปตัวเลขขอนำปู่นะครับ ขอสามตัวแตกเด้อปู่เด้อเข้าคักๆลูกหลานทั้งทุกข์ทั้งยาก นี่ได้ปลดหนี้ปลดสินเด้อปู่เด้อ ครับ ภูมิตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกสถานที่หนึ่งนะครับ ที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ นะครับหลาย ผู้หลายคนนะครับ เพิ่นได้มาขอนะครับ กับภูมิตรงนี้นะครับ เพิ่นก็ได้โชคได้ลาภกันไป นะครับ ก็ถือว่าเป็นที่ อัศจรรย์อยู่นะครับ เป็นที่อัศจรรย์นะครับบ่คิดว่าสิเข้าก็เข้านะครับเนาะบ่คิดว่าสิเข้าก็เข้านะครับ สาธุสาธุขอให้เข้าขอให้แตกเด้อ ก็ ถือว่าโดนแล้วนะครับ ที่ฝนพารวยบ่ได้มา ขอเพิ่นนะครับ โดนๆเที่ยนี่มาขอนี่เข้าเด้ท่านผู้ชม โดนๆได้มาหาปู่หาย่าเพิ่น เที่ยหนึ่งนี่ตัวเลขนี่เข้านะครับ ก็มารอเบิ่งนะครับว่างวดนี้ สิเป็นจั่งใดนะครับ ฝนพารวยคิดว่าน่าจะเข้านะครับ เพราะว่าโดนๆฝนพารวยได้มา เที่ยหนึ่งมายามใดก็ได้โชคยามนั้นนะครับ มาสถานที่ตรงนี้นะครับ มื้อนี้ก็มีโอกาส นะครับพาท่านผู้ชมมา ขอเอาโชคเอาลาภนะครับนำภูมิจอมปลวกบ้านเก่านะครับเนาะ สถานที่ตรงนี้นะครับ เป็นภูมิจอมปลวกบ้านเก่า นะครับ เป็นสถานที่หมู่บ้านโบราณนะครับ สมัยเก่านะครับ ก่อนที่ความเจริญสิเข้ามานะครับ เพิ่นก็ได้ แยกย้ายกันออกไป ตั้งหลักปักฐานนะครับหม้องอื่นนะครับเนาะก็คือได้ย้ายออกจากตรงนี้นะครับ ก็เลย มีภูมิจอมปลวกนะครับ บ้านเก่าเกิดขึ้นนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ฝนพารวยก็ได้พาท่านผู้ชมมานะครับ ขอเอาโชคเอาลาภ ก็หวังว่ามื้อนี้คลิปของฝนพารวยนะครับ ที่ได้ เฮ็ดออกไปสิมีประโยชน์ต่อท่านผู้ชมนะครับก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อท่านผู้ชม ลองพิจารณาดูนะครับเพื่อ อาจสิได้มีประโยชน์นะครับเนาะก็ใช้วิจารณญาณเอานะครับ มักก็ค่อยตามนะครับ ไม่ชอบก็ผ่านเด้อนะครับ เป็นเพียงแนวทางมานำเสนอเท่านั้นนะครับ ไม่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับ บ่ว่าสิเป็นรัฐบาลนะครับ หรือ ใต้ดินนะครับ ฝนพารวยกะบ่สนับสนุนให้เล่นนะเด้อท่านผู้ชมนะครับ เป็นเพียงแนวทางมานำเสนอเท่านั้นนะครับ มาหาแนวทาง ฝากตอนท่านผู้ชมเท่านั้นนะครับ ไม่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันเด้อท่านผู้ชม เลขหนึ่งนะครับมาแล้วนะครับ เลขหนึ่งมาแล้วเด้อท่านผู้ชม ตัวแรกนะครับเป็นเลขหนึ่งนะครับ เอากลับมาเบิ่งนะครับ ตัวที่สองจะเป็นตัวเลขอะไรนะครับ อ๋อตัวที่สอง ตัวที่สองเลขแปดโผล่มาแล้วนะครับ ตัวที่สองนี่เลขแปดโผล่มาแล้วเด้อท่านผู้ชม แต่ว่าฝนพารวยนั่งไปนั่งมา เห็น ตัวเลขท่านผู้ชม ฝนพารวยนั่งไปนั่งมาเห็นตัวเลขนะครับ แล้วสิพาท่านผู้ให้ท่านผู้ชมเบิ่งนำกันจักหน่อยเด้อท่านผู้ชม ฝนพารวยเห็นตัวเลขนะครับ ผู้ใดที่ เบิ่งคลิปนี้อยู่กะสิได้มีโชคนะครับ รูปไว้ก่อนนะครับ น่าจะเป็น492เด้อ นี่นะครับ492นะครับ18เด้อท่านผู้ชม18นะครับ ตัวสุดท้ายจะเป็นตัวเลขอะไรนะครับ ตัวสุดท้ายสิเป็นตัวเลขอีหยังนะครับเนาะ ถ้ากลับมารอรุ่น มารอเบิ่งนำกันเด้อท่านผู้ชม ว่าตัวสุดท้าย ปู่ย่าเพิ่นสิให้ตัวเลขอีหยังนะครับ เห็นหัวแล้วนะครับ เห็นหัวแล้ว ตัวเลขธูปมาแล้วนะครับ 183 นะครับ ตัวเลขธูปมาแล้วนะครับ 183 ก็ใช้วิจารณญาณเอาเด้อท่านผู้ชม 183 183 นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกสถานที่หนึ่งนะครับ ที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ ฝนพารวยก็ได้มีโอกาสพาพี่พาน้องนะครับ พาท่านผู้ชมมาดูมาชมนะครับ สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้นะครับ มาขอเอาโชคเอาลาภ